แต่ ดี อี เนี่ยถ้าสูงนะครับแล้วคุณมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ มีสภาพคล่องมีกำไรอะครับเขาก็ปล่อยคุณนะครับ อุตสาหกรรมบางตัวมันก็จะมี ดี อี ที่สูง ดี อี สูง ถ้ามีความสามารถในการทำกำไรกับสภาพคล่องมันก็โอเค
ค้นหาหุ้น super stock ด้วยเทคนิคการแกะงบการเงินที่ไม่มีใครเหมือน คอร์สแกะงบง่ายๆพิชิตหุ้นปี สาม สอนโดยอาจารย์สันสกฤตวิจิตรเลขการ อาจารย์ที่สอนงบการเงินเพื่อการลงทุนได้สนุกที่สุด เรียนรู้เทคนิคการแกะงบเพื่อการลงทุนอย่างง่าย ด้วยสูตร สี่บวกหนึ่ง เทคนิคการวิเคราะห์ธุรกิจผ่าน ห้า รหัสทางการเงิน และเทคนิคอื่นๆอีกมากมาย ห้ามพลาด เปิดสอนเพียงปีละหนึ่งครั้งเท่านั้น อบรมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม และ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมอวานีรัชดากรุงเทพ หรือโรงแรมแกรนด์ฟอร์จูนเดิม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และลงทะเบียนราคาพิเศษ หรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์
นะครับบางคนบอกว่าบางคนบอกว่าแล้วความเสี่ยงสำคัญไหมอ้าว risk สำคัญไหมวันนี้ความเสี่ยงมันมาทุกมิติเลยถูกไหมถูกครับนะอย่างวันนี้ถ้าจะพูดถึงความเสี่ยงที่ top ที่สุดแล้ววันนี้คือ อี เอส จี risk นะครับมันมากันแบบมันมาทั้งหมดเลยแต่ในความเสี่ยงมันก็มีโอกาสถูกไหมถ้าในแง่ของความเสี่ยงถ้าเราตีความเสี่ยงว่าเป็น uncertainty ความเสี่ยงที่มันมี upside มันคือโอกาสความเสี่ยงที่มี downside คือ risk ก็คือตัวความเสี่ยงด้านลบถูกไหมนั้นบางบริษัทก็สามารถ turn ความเสี่ยงให้เป็นโอกาสแต่บางบริษัทก็ไม่สามารถจะบริหารความเสี่ยงได้มันก็เลยทิ่มแทงบริษัทเช่นบริษัทเนี่ยไปกู้เงินเป็นดอลลาร์แต่ไม่ได้ทำไมครับไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงเช่นไม่ได้ซื้อ forward ไม่ได้ป้องกันความเสี่ยงกับดอลลาร์แล้วดอลลาร์มันแข็งตายไหมตายทันไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงเนี่ยคืออะไรล่ะเราเป็นนักลงทุนเรามองเข้าไปเราเห็นความเสี่ยงเขาไหมว่าความเสี่ยงเขาคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีตัวช่วยนะครับพวกเรารู้จัก One Report ถูกไหม One Report เนี่ยก็คือพวกรายงานประจำปี One Report ถูกไหมครับถ้าคุณไปเปิดนะครับ section ที่สองนะครับของ One Report มันจะเขียนว่า Risk Management อาจารย์อยากให้คุณได้อ่านแล้วคุณจะเห็น Self Assessment ของบริษัทว่าตัวเขาอะมองตัวเองว่าความเสี่ยงทั้งหมดของเขาอะมีอะไรแล้วเขา handle ยังไงอะไรที่ยัง handle ไม่ได้อะไรทำแล้วได้ดีทันไหมอันนั้นล่ะครับควรไปดูเรื่องของ risk เพราะถ้า risk manage ไม่ได้สิ่งที่เกิดขึ้นบนกระดานนี้ก็จะไม่เกิดหรือเกิดแล้วมันก็เบี้ยวไม่ตรงเป้าทันไหมนะครับพอมันเบี้ยวไม่ตรงเป้าก็กำไรไม่ตรงเป้ารายได้ไม่ตรงเป้าแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะถูกลงโทษนะครับ <laughs> โอเคนะครับต่อไปนะฮะจัดหาเงินทุนโครงสร้างเงินทุนวันนี้ก็ปวดกะโหลกเนาะเพราะ <laughs> เวลาจะระดมเงินทุนปกติแล้วอะครับธุรกิจจะมีสองแหล่งในการลงทุนในการระดมเงินทุนถูกไหมอ่ะคุณเติมคำในช่องว่างให้ผมนะครับถ้าเราอยากจะหาเงินทุนถ้าไม่ใช่เงินเราก็ต้องเงินเขาถูกไหมไม่เงินเราก็ต้องเงินเขา ถ้าไม่ใช่เงินกู้ก็ต้องเงิน เงินกูถูก มันไม่กู้ก็กูไม่เขาก็เราอะถูกไหมครับ แต่ในแง่ของบัญชีและก็การเงินเนี่ย เราจะเรียกเงินเขา หรือเงินกู้ว่าหนี้สิน เรียกเงินเราหรือเงินกูเนี่ยว่า equity ทันไหมครับ มันก็มีอยู่สองอย่างคือไม่ debt ก็ต้อง equity ทันไหมครับ วันนี้ผมก็สรุปง่ายๆไม่กู้ก็ต้องเพิ่มทุนนะแล้วการกู้หรือเพิ่มทุนเนี่ย บริษัทส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยชอบจะเพิ่มทุนเท่าไหร่ถูกไหม เขาก็จะกลัว dilution ดูกลัว earning per share มันจะถูกมันนั่งตุ๊ดแล้วก็กลัว dilution เนี่ยกลัวเยอะ กลัวคนจะมายุ่งวุ่นวายถูกปะอำนาจควบคุมจะหายไป สังเกตไหมส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยเพิ่มทุนจะกู้ แต่เวลาเขากู้อะครับ มันก็จะมีอยู่สองแบบคือไปเป็นแบงก์คือกู้แบงก์หรือกู้สถาบันการเงินกับ non bank non bank ก็คือออกบอนด์ใช่ไหมครับ คุณว่าไหมการการกู้แบงก์เนี่ยมันมีข้อจำกัดเยอะกว่า มีข้อห้ามข้อให้ทำตามข้อนั้นเยอะใช่ไหมบริษัทก็จะไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับแบงก์ป่ะ สุดท้ายอ่ะถ้าเราเป็นบริษัทที่มีเครดิตดีอะครับ มี credit rating ที่ดีอะครับ ส่วนใหญ่สังเกตไหมจะออกบอลคราวนี้ปัญหามันตามมาครับ เวลาเราเห็น bond rating อ่ะ โอ้ยมันมีหลายเจ้าเนาะ เอาง่ายๆ ถ้า B สามตัว ยังถือว่าอยู่ใน investment grade ถูกปะแต่ถ้าเกิด B สองตัว อันเนี้ยมันคือไม่ใช่ investment grade ละ มันคือ junk ถูกปะตามตามทฤษฎี อันนี้เห็นชัดถูกปะแต่มันจะมีบริษัทจำนวนหนึ่งที่เป็นพวกไม่มี rating ทันไหม ไม่มี rating แปลว่ามันเป็น investment grade หรือมันเป็น junk ทันปะผมเห็นทั้งสองแบบเลย แล้วก็ไม่ได้เก่งด้วยนะ ผมหมายว่าผมเองก็ไม่ได้เก่งขนาดจะไป foresee เขาได้ตอนแรกนะ บางทีเห็นเห็นเนี่ย เอ๊ะมันอะไรวะ มันเหมือนกับเราไม่รู้ไงว่าไอ้คนที่มัน unrate เนี่ยหรือ non rate เนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีถูกปะแต่แต่ว่าสิ่งที่มันจะสะท้อนได้ก็คือตัว
CSI Pack คอร์สเรียนการลงทุนที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะไม่พลาดเทรนด์การลงทุนในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มเรียนได้ทันทีสอนโดยกูรูด้านการลงทุน อาทิ เซียนมี่ อาจารย์ทิวาชินธาดาพงศ์ ดร.วิศิษฐ์ องค์พิพัฒนกุล ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร อาจารย์สุทน สิงหสิทางกูล อาจารย์กวี ชูกิจเกษม และอาจารย์ประกิต สิริวัฒนเกตุ ชมคอร์สการลงทุนได้มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอ จัดหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการเรียนและอัปเดตวิดีโอเข้ามาใหม่ๆตลอดทั้งปี ศึกษาทั้งการลงทุนภายในประเทศและต่างประเทศ มีแพ็กเกจสมาชิกให้เลือกถึง สี่ แบบ ทั้งรายเดือน ราย สาม เดือน ราย หก เดือน และรายปี รายเดือนเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และรายปีที่คุ้มที่สุดเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตกวันละ สิบเก้า บาทเท่านั้น สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 หรือแอดไลน์ at csisociety
ดอกเบี้ยที่เขาเสนอให้เราอะ ถูกไหมครับ ดอกเบี้ยยิ่งแพงก็ high risk high return ถูกไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรื่องของการระดมเงินทุนน่ะปวดหัวจะตาย สุดท้ายหลายคนก็ถามว่าอาจารย์ครับ อย่างเนี้ยเรากู้ไม่ดีกว่าหรอ คือการกู้มีข้อดีแล้วก็ข้อเสีย โอเคไหม อาจารย์ว่าถ้าสอนให้มันเข้าใจเบสิกหลักการง่ายๆ เน้นนะง่ายๆนะ คุณจะกู้เนี่ย คุณต้องมีปัญญาชำระถูกไหม เอาแค่นี้พอ ปัญญาแปลว่าอะไร ปัญญาแปลว่ามีกำไรและมีสภาพคล่อง โอเคไหมครับ อ่ะถ้าให้หลักง่ายๆเป็นแบบนี้สำหรับหลายๆท่านอาจจะดู ยังงงๆกับงบนะ ปัญญาในการชำระก็คือสภาพคล่องกับกำไร นะครับถ้าคุณมีกำไรแต่ไม่คล่องก็ไม่มีปัญญาชำระจริงไหม สภาพคล่องมีแต่ไม่มีกำไรก็ชำระไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ถ้าคุณบอกว่าผม strong ผมมีกำไร ผมมีสภาพคล่องที่ดี คุณกู้ไปเถอะ ดี อี ของคุณน่ะ debt to equity ของคุณนะครับอ่ะบางคนบอก debt equity คืออะไรวะเนี่ยงงอ่ะเอางี้นะ ถ้าผมอ่ะจะต้องการระดมเงินทุนมาร้อยหนึ่ง แล้วผมก็นั่งคิดโครงสร้างเงินทุนครับ ตกลงแล้วจะเป็นเงินเขาเงินเราเท่าไหร่ อ่ะสมมติอันนี้มั่วนะครับ สมมติบอกว่า ร้อยหนึ่งเนี่ย เป็นออกหุ้นเพิ่มทุน หรือเป็นหุ้นทุนเป็น common stock เนี่ยสักหกสิบ แสดงว่ามันต้องก่อหนี้สี่สิบถูกไม่ถูก ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น debt สี่สิบ equity หกสิบ ถูกไม่ถูกครับ นั้น ดี อี เท่าไหร่ครับ ดี อี ก็คือเอา สี่สิบหารหกสิบ ถูกไหมคือสองส่วนสามถูกไหมถูกครับ หรือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นเวลาเขาสื่อสารเรื่องของโครงสร้างเงินทุนน่ะเขาจะสื่อสารผ่าน ดี อี ratio ท่านอาจารย์ไหม ถ้าสมมติร้อยหนึ่งทุนห้าสิบหนี้ห้าสิบ ดี อี คือหนึ่งเท่าถูกไม่ถูกครับ แสดงว่าเวลาพูด ดี อี กันอย่างเงี้ย เขาหมายถึงอยากรู้ว่าโครงสร้างเงินทุนคุณน่ะเป็นหนักที่หนี้หรือหนักที่ทุนทันไหม นั้นถ้า ดี อี ยิ่งสูงเนี่ย มันก็จะมีความเสี่ยงเยอะถูกไหมมีเรื่องของความเครียดทางการเงินเยอะถูกไหมถูกครับ แล้วเวลาก่อหนี้ธนาคารธนาคารมักจะเขียนอยู่ในสัญญาเงินกู้ว่าต้องดำรง ดี อี ไว้ไม่ให้เกินเท่านี้เท่าสังเกตปะ เพราะเขาไม่อยากจะมานั่งแชร์ความเสี่ยงเขาไม่อยากจะนั่งมานั่งแบบให้คนอื่นมารับ อะไรนะเหมือนกับมารับเงินของเขาไปอ่ะเขาก็อยากจะได้เงินของเขาคืนอ่ะ โอเคป่ะเพราะนั้น ดี อี อ่ะเวลาเวลาก่อหนี้อะครับ ดี อี เราต้องระวังไม่ให้มันสูงถูกไหม ถ้าสูงมากเกินไป เดี๋ยวมันเกิด default ขึ้นมาเนี่ยจะซวย แล้วแบงก์จะบังคับชำระหนี้ถูกไหมถูกครับ แล้วพอแบงก์บังคับชำระหนี้ถ้าความโหดมันมีอยู่จริง แล้วมันอยู่มีอยู่จริงนะ มันจะ cross default แปลว่าถ้าหนี้ตัวหนึ่งอะผิดนัด อันนี้ไม่ต้อง D อง ดี อี เลยนะ มัน cross หมด ถูกไหมครับ อย่างเช่นตัวอย่างบางตัวที่เราเห็นอยู่นะครับ แต่ ดี อี เนี่ยถ้าสูงนะครับ แล้วคุณมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ มีสภาพคล่องมีกำไรอะครับ เขาก็ปล่อยคุณนะครับ คุณสังเกตไหมบางบริษัท ดี อี สูง แต่เขาก็อยู่ได้ไหม แต่บางบริษัท ดี อี ต่ำแต่อยู่ไม่ได้ เห็นไหมครับ มันไม่เหมือนกัน หลายคนมาถามอาจารย์ว่า ดี อี ดี อี ต้องเท่าไหร่ถึงดี ผมก็บอกไม่ได้มันขึ้นอยู่กับอุตสาหกรรมจริงไหมครับ ถ้าเราเป็นลงลงเราเป็นพวกธุรกิจพลังงาน พลังงานส่วนใหญ่แล้วกู้เยอะไหม เยอะอ่ะ ใครจะไปใช้เพิ่มทุนมาสร้างโรงงานถูกไหมถูกครับ มันเป็น project loan พวก property อะครับ กู้เยอะไหม กู้ทั้งนั้นแหละครับนั้นอุตสาหกรรมบางตัว มันก็จะมี ดี อี ที่สูง อย่างที่ผมเรียนนะครับ ดี อี สูง ถ้ามีความสามารถในการทำกำไรกับสภาพคล่อง มันก็โอเคนะครับไปต่อนะครับ อารมณ์อารมณ์ประมาณว่าเหมือนคุณน้ำตาลสูงอะแต่คุณออกกำลังกายอะทันไหมไขมันเยอะแต่คุณออกกำลังกายอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่าถ้า ดี อี สูงเนี่ยแล้วคุณไม่ได้ระมัดระวังตัวเองอะไม่บริหาร dynamic ให้มันดูโอเคอะสุ่มเสี่ยงมันก็มีถูกไหมฟ้าฟาดเกิดเศรษฐกิจไม่ดีปั๊บซวยเลย นี่มันดิวถูกไม่ถูก รายได้ไม่มีอย่างเงี้ย ตายเลยนะครับอ่ะอย่างพวกธุรกิจสายการบินน่ะยามธุรกิจมันดีอะครับมันก็โอเคใช่ไหมสายการบินยอมรับไหมครับว่า ดี อี สูง เพราะเขาต้องกู้มาซื้อเครื่องบินใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดเจอล็อกดาวน์เข้าไปเป็นไงโอ้โหซวยเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเราคลายล็อกดาวน์เห็นไหมครับ สามารถที่จะ bounce back กลับมาได้อย่างรวดเร็ว
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ